สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยนะคะ ซึ่งออกอากาศทุกวันทางช่อง INTV ค่ะ และพบกับดิฉันวาริสาทวีทรัพย์อัมพรค่ะ ท่านผู้ชมคะบริษัท จอแอนคอย คอร์ปอเรชั่น ของเรานะคะเป็นบริษัทขายตรงชั้นนำในประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายเลยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ แบ่งเป็น ห้า หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ และวันนี้ค่ะดิฉันอยากจะนำเสนอนะคะในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือได้ว่าติดอันดับ top five นะคะของบริษัทเลยนะคะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญค่ะ เป็นสาวสวยนะคะ ซึ่งเป็นเภสัชกรนะคะ จะมาให้ความรู้แล้วก็ให้ความเข้าใจกับเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณธนาวันเอื้ออารีมิตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่าคุณเหมียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณเหมียวอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นบำรุงสุขภาพตัวหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ติดอันดับขายดีของบริษัท จอแอนคอยเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณเหมียวมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำชื่อว่าอะไรคะ
เอ่อเป็นผลิตภัณฑ์โนโตแคปซูลนะคะก็คือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบจากสมุนไพรธรรมชาติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซันชีหรือว่าตังเซียมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เนี่ยได้รับการสนใจจากวงการแพทย์ทั่วโลกแล้วก็มีการศึกษาวิจัยเยอะมากนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
พอเรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์นะคะที่ช่วยดูแลร่างกายของเราให้มีอายุยืนยาวได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อยากจะถามคุณเหมียวว่าในตัวของโนโนโตแคปซูล
ค่ะ
นะคะ มีสมุนไพรที่อยู่สองตัวด้วยกันนะคะที่ผสมกันอยู่แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเป็นโสมซันซี แล้วก็เป็นสมุนไพรตังเซียมใช่ไหมคะซึ่งเมย์ได้ยินมาว่าสมุนไพรทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการขนานนามกันว่าเป็นสมุนไพรที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม
อยากถามคุณเหมียวว่าที่บอกว่ามีค่ายิ่งกว่าทองคำเนี่ยมีค่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าอย่างสมุนไพรซันชีเนี่ยนะคะก็คือว่าอ่าทั้งซันชีและตังเซียมเนี่ยมีการใช้กันมาอย่างเนิ่นนาน
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็มีการได้ได้บันทึกอยู่ในตำราแพทย์แผนจีนนะคะ
ค่ะ
ก็เขาก็ยกย่องเลยว่าแบบมีคุณค่ามากกว่าทองคำหรืออย่างบางแหล่งเขาบอกว่าเอาทองคำมาแลกก็ไม่ไม่ให้อ่า
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าแล้วก็เหมาะแก่การในการใช้ในการดูแล สุขภาพร่างกายเราให้มีอายุยืนยาวนานได้ คือเขาเรียกกันว่าแบบมันก็จะมี
อืม
research แล้วก็เรียกกันว่าเป็น miracle herb for the preservation of life
อืมค่ะ
ค่ะนะคะ แล้วก็คือตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย
อืมค่ะ
นะคะ ก็คือว่านายแพทย์ชื่อชื่อว่าที่ชื่อดังมากเกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรเนี่ยนายแพทย์หลี่ซื่อเจินนะคะเขาก็ได้มีการเขียนเอาไว้ในตำราจีนว่าเอ้ยแบบยกย่องว่าเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าดั่งทองคำเลยนะแล้วก็ใช้ในเรื่องของการดูแลระบบเลือด
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบหัวใจได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งในทางการแพทย์แผนตะวันออกเนี่ยมีการใช้ซันชีและตังเซียมสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เนี่ย ในการดูแลแก้ไขเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกเส้นเลือดตีบตันคอเลสเตอรอลสูง หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดทั้งหลาย
อืม อืม
คนเราอาจจะคิดว่าปัจจุบันนี้จะคิดว่าเฮ้ยเส้นเลือดแบบไม่ได้สำคัญ เพราะว่าแบบคือมันอยู่ภายในถูกไหมคะพอมันมีปัญหาเราก็อาจจะไม่ทราบ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่เหมือนว่าเอ้ยสิวขึ้นอ่ะรู้ว่าเป็นสิวถูกไหมคะแต่ว่าคือเลือดเลือดเนี่ยถือว่าเป็นระบบพื้นฐานของร่างกายของเราเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
อืม
มันต้องไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายและทำให้ร่างกายส่วนต่างๆทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพอ่าแต่ว่าพอมันอยู่ภายในปุ๊บมันมีปัญหาเราไม่ทราบ
อืม
ลองคิดสภาพดูสิคะหลอดเส้นเลือดเราเนี่ยมันก็เหมือนท่อท่อหนึ่งถูกไหมคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
พอมันใช้ไปนานๆหรือว่าไม่ได้ดูแลรักษามันอย่างดี อย่างเช่น
ค่ะ
สภาวะแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยคนเราชอบกินอาหารมันๆ
อืมค่ะ
อ่าก็จะทำให้แบบเหมือนว่าพวกไขมันพวกนี้ก็จะไปอุดตันแล้วก็ไปเกาะสะสมอยู่ตามเส้นเลือด
ค่ะ
พอนานเข้านานเข้าพวกนี้เนี่ยเอ่อมันก็จะเหมือนตะกรันที่อยู่ในท่อถูกไหมคะพอมันสะสมนานๆเข้าปุ๊บมันก็จะทำให้ท่อนั้นนะมันตีบตันแล้วก็จะทำให้เลือดเนี่ยไม่สามารถวิ่งผ่านไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างสะดวก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
และลองคิดดูสิคะว่าถ้าสมมติว่าส่วนนั้นเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเราจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะอย่างเช่นว่า
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหรือว่าเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอจะเกิดอะไรขึ้นอย่างถ้าเป็นสมองเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตตามมา
อืม อืมค่ะ
หรืออย่างถ้าสมมติเป็นกล้ามเนื้อหัวใจจะทำให้เกิดสโตรกหรือวูบแล้วก็ช็อกไปได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเส้นเลือดเนี่ยมันมีความสำคัญมาก แต่ว่ามันอยู่ภายในคือแบบคนเราก็เลยอาจจะไม่ทราบเวลามันมีปัญหา
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาการที่มันพอจะบอกได้นะคะ เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเอ๊ะเอ้ยเส้นเลือดเรามีปัญหาหรือเปล่าก็อย่างเช่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางท่านที่มีอาการชาตามเนื้อตามตัว หรือว่าชาตามมือตามเท้าโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืมค่ะ ค่ะ
หรืออย่างเช่นว่าชอบมีอาการปวดศีรษะ โดยไม่ทราบสาเหตุนั่งพักแล้วหาย
อืมค่ะ
หรือมีอาการหน้ามืดตาพร่ามัว
อืมค่ะ
ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็พอจะบอกได้ว่าเอ้ยเส้นเลือดเราเนี่ยควรจะให้การใส่ใจดูแล
อืมค่ะ
อืมไปเช็คแล้วนะว่าเอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมารับประทานช่วยเข้าไปนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างซันชีกับตังเซียมเนี่ยที่ได้รับความนิยมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
มีการใช้ในเรื่องของกับใช้ในเรื่องของการดูแลตับด้วย
อืมค่ะ
นะคะสำหรับผู้ที่แบบเอ้ยกินแอลกอฮอล์เยอะๆนะคะก็ช่วยได้ แล้วก็อย่างได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่น้ำตาลในเลือดสูง
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บภายใน แล้วก็ที่ตอนนี้ฮิตมากนะในต่างประเทศ และโดยในประเทศจีนคือเดินไปที่ไหนก็จะเจอเขาแปะไว้เลยบอกว่า
ค่ะ
มีการใช้ซันชีและตังเซียมในเรื่องของการต่อต้านความชรา
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าซันชีกับตังเซียมนะคะ
ค่ะ
เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ดีมากๆนะคะ
อืมอืมค่ะ
มันก็จะทำให้เซลล์เสื่อมช้า แล้วก็ทำให้เราแลดูอ่อนเยาว์นะคะ
อืมค่ะ คือ
ค่ะ
นอกจากจะช่วยในเรื่องของระบบของเอ่อโลหิตของเลือดแล้วก็ยังในช่วยในเรื่องของอ่าการชะชะลอความแก่ชรา
ใช่ค่ะ ชะลอความแก่ชราค่ะ
แล้วก็ยังมีสารที่เอ่อต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอ่าอาจจะคิดว่าระบบเลือดเนี่ยคือจริงๆอยู่ภายในตัวเราเราอาจจะไม่ทราบว่าเกิดความผิดปกติอะไรบ้างหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ได้ไม่เคยเช็คไม่เคยตรวจสุขภาพนะคะก็เลยไม่ทราบจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความผิดปกติที่ที่มันอยู่ภายในถ้าเกิดมีความผิดผิดปกติทางเลือดขึ้นมาอย่างเงี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาเนี่ยมันมีมากเลยนะคะคุณเหมียว
ใช่ค่ะ แล้วปัจจุบันเนี้ยคนเป็นโรคเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดหัวใจเนี่ยติดอันดับ
ค่ะ
top top เลยนะคะเกี่ยวแบบติดอันดับ
อืมค่ะ
top top ในเรื่องแบบพอเป็นปุ๊บอย่างเงี้ยมันอันตรายมากเพราะว่าตามสถิติพบว่าหนึ่งในสามของผู้ป่วยที่พบอาการครั้งแรกเสียชีวิตทันที
ค่ะ อืมค่ะ
อืมแล้วถ้าอย่างบางท่านเนี่ยคือแบบไม่เสียชีวิตเนี่ยก็เอ่อหลายหลายท่านก็คือแบบบางท่านก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืมค่ะ
อืมซึ่งลองคิดดูสิคะว่าถ้าคนนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว
อืมค่ะ
ครอบครัวนั้นก็คงได้รับผลกระทบเยอะถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เคยไปสัมภาษณ์ผู้ป่วยหลายๆท่าน เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าแบบสามารถย้อนเวลากลับไปได้สมัยที่สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่เนี่ยเขาจะดูแลตัวเองให้ดีนะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ดีกว่าที่จะสายเกินแก้เหมือนปัจจุบันนี้นะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอ่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยสภาวะแวดล้อมหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีมลภาวะเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช
หลายๆท่านก็ไม่ได้เลือกนะคะในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์คือ
่ ค่ะ
อ่าในเรื่องของอาหารสะดวกซื้อเนี่ยเป็นจังฟู้ดเนี่ยจะเข้ามาในเมืองไทยเยอะแล้วก็หลายๆท่านก็เลือกรับประทานอาหารที่ง่ายอะนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไขมันเยอะด้วยใช่ไหมคะคุณเหมียวแล้วก็สามารถที่จะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ
ไขมันไปอุดตันเส้นเลือดได้
ไขมันอุดตันเส้นเลือดได้หรือว่าอาจจะเป็นพวกคอเลสเตอรอลสูงความดันสูง
อืม อืมค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็หลายๆท่านไม่ได้อ่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยก็ทำให้เกิดเอ่อโรคนี้ขึ้นมาได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าสภาวะแวดล้อมปัจจุบันถูกไหมคะคือคนเราเนี่ยนิยมการบริโภคแบบตะวันตกมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายไม่ค่อยแบบไปออกกำลังกายอ่าหรือว่าแบบเหมือนว่าพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอใช้ชีวิตกันแบบสุดเหวี่ยงเที่ยวดึกหรืออะไรอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยคือก็ควรจะหันมาใส่ใจให้เวลากับสุขภาพบ้างแต่ถ้าสมมติว่าแบบไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกจริงๆและอย่างน้อยที่สุดก็แนะนำนะให้หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมารับประทานในทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อื ม อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม
จะได้ดูแลตัวเองบ้าง แล้วก็เรื่องเส้นเลือดเนี่ยคือมันสำคัญนะคือตามสถิติหนึ่งในสามเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
พบอาการครั้งแรกก็เสียชีวิตทันที หรือไม่ก็แบบบางท่านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไป ควรจะให้ความสำคัญอย่างมากนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
อืม
สำหรับกลุ่มคนที่อายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยควรจะให้ความใส่ใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะถามคุณเหมียวนิดนึงนะคะว่าสมุนไพรสองตัวนี้อ่าโสมซันซีแล้วก็ตังเซียมเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอ่า อ่าเขาเรียกว่าประชากรทางแถบด้านยุโรปทางด้านตะวันออกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้เขาสนใจกันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มีการมีบทวิจัยกันเยอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือ
อืม ค่ะ
demand เกี่ยวกับสมุนไพรทั้งสองชนิดเยอะมากนะคะค่ะ
อืม อืมถามคุณเหมียวนิดนึงนะคะว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเอ่อท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของอ่าเป็นความดันโลหิตหรือว่าเป็นเรื่องของเอ่อมีไขมันอุดตันเส้นเลือดสามารถที่จะรับประทานได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ รับประทานได้เลยค่ะเพราะว่าคือจริงๆสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้คือเขาก็ใช้เป็นอาหารกันมาตั้งนานแล้วนะคะใช้ทั้งเป็นยาใช้ทั้งเป็นอาหารตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาอยู่แล้ว
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคะก็สามารถรับประทานควบคู่สมมุติถ้าเป็นเอ่อเป็นโรคเหมือนที่เอ่อ
อืม
เอ่อที่ได้กล่าวไปถูกไหมคะก็แนะนำรับประทานควบคู่กับยาได้เลยนะคะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ถูกต้องถูกวิธีมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมก็
ค่ะ
ต้องอยู่ที่การดูแลสุขภาพด้วยนะคะคือว่าต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอาหารควบคู่กันไป
ใช่ค่ะ
นะคะถามคุณเหมียวนิดนึงนะคะว่าแล้วอย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะอ่าที่คุณเหมียวบอกว่าช่วยในเรื่องของโลหิตเนี่ยมันจะเข้าไปดักจับไขมันอะไรเลยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าอย่างสมุนไพรซันชีกับตังเซียมนะคะพอมันปรุงในอัตราส่วนที่ถูกต้องถูกไหมคะก็คือว่าสิ่งที่มันช่วยก็คือช่วยในเรื่องของระบบเกี่ยวกับเส้นเลือดนะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าคือมันจะช่วยทำให้เส้นเลือดสะอาดขึ้นนะคะก็คือว่าสลายริ่มเลือดที่มีอยู่ในหลอดเลือดแล้วก็กำจัดไขมันที่เกาะอยู่ตามเส้นเลือดไขมันไม่ดีกำจัดให้มันทิ้งไป
อืม อ๋อค่ะ อืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นเลือดเราพอไม่มีอะไรไปเกาะปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดแบบฟื้นฟูเส้นเลือดให้เส้นเลือดยืดหยุ่นดีมีประสิทธิภาพไม่เปราะแตกง่ายนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อย่างปัจจุบันเคยเห็นไหมคะที่แบบเหมือนว่าบางคนทำงานแล้วเครียดแล้วก็ได้ยินโทรศัพท์จากเพื่อนว่าเอ้ยเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
สาเหตุพวกนั้นเนี่ยบางทีมันเกิดมาจากว่าการที่ไขมันหรือริ่มเลือดไปเกาะอยู่ตามเส้นเลือดเยอะพอเกาะอยู่เยอะๆปุ๊บเนี่ยเส้นเลือดมันจะแข็งมันกระด้างพอเลือดมันสูบฉีดแรงปุ๊บมันจะทำให้ฉีกหรือแตกได้ง่ายนะคะมันก็จะเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถึงบอกว่าเส้นเลือดมีความสำคัญถูกไหมคะ
อืมค่ะถือว่าเป็นท่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นท่อท่อน้ำเลี้ยงอ่ะใหญ่ในร่างกายของเราเลยใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือว่าคนจีนเขาถึงฉลาดคือแบบเหมือนว่าคือเขารู้ว่าระบบเลือดเป็นระบบพื้นฐานสำคัญของร่างกาย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อ่าพอแบบเหมือนว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยสามารถเลี้ยงส่วนต่างๆได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างดีเพราะฉะนั้นสุขภาพเราก็จะแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับปัญหา
อืม
สุขภาพอื่นๆในอนาคตนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมช่วงหน้านะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมารู้กันว่าโนโตแคปซูลนะคะมีความสำคัญแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพในส่วนไหนอีกได้บ้างนะคะแล้วก็วิธีการใช้สามารถที่จะใช้ได้ในคนเพศไหนวัยไหนบ้างนะคะช่วงหน้านะคะพักกันสักครู่ไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับรายการท้าลองท้ารวยค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกช่วงหนึ่งนะคะกับรายการท้าลองท้ารวยค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับเภสัชกรสาวสวยนะคะคุณเหมียวนะคะซึ่งวันนี้ค่ะมาให้ข้อมูลนะคะกับเราในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโนโตแคปซูลนะคะคุณเหมียวคะจะเห็นว่าสมุนไพรนะคะที่เราพูดถึงสองตัวนี้นะคะโสมซันซีกับตังเซียมเนี่ยถือได้ว่าเป็นตำรับยาโบราณของจีนเลยนะคะอยากทราบว่านอกจากจะช่วยดูแลสุขภาพในเรื่องของระบบโลหิตแล้วยังช่วยดูแลสุขภาพในเรื่องอื่นได้อีกไหมคะ
ค่ะ ยังดูแลสุขภาพในเรื่องอื่นได้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสูตรนี้เนี่ยก็คือเป็นสูตรที่หมอจีนเขากินกันเป็นประจำนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าคืออย่างเคยเจอเจ้าตำรับเลยเนี่ยเขาบอกว่าเขากินตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแพทย์ที่เขาไปเจอสูตรนี้ปุ๊บแล้วเขาก็รู้วิธีการปรุงแล้วเขาก็จะทำเป็นกระปุกเก็บไว้แล้วเขาต้องตักกินทุกเช้าเป็นประจำ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืมอืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยท่านก็อายุเยอะแล้วแต่สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ไม่มีโรคแบบไม่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะแล้วเดินเหินนี่คล่องแคล่วว่องไวแล้วที่สำคัญนะคะหน้าตาเขาหน้าตาท่านสดใสมากคือหน้าตาเนี่ยดูดีมีราศีแบบมีออร่าเลยคือก็เลยเป็นที่มาของสูตรนี้ว่าเอ้ยเอามาจากไหนก็คือศาสตราจารย์ท่านนี้แหละเพราะว่าเขาบอกว่าในบรรดาพวกอาจารย์หมอด้วยกันเนี่ยเขาก็จะกินกันอย่างนี้
อืม อืมค่ะ อืม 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 ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าเราก็เลยนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นแคปซูลให้มารับประทานได้ง่ายและที่ถามว่านอกจากช่วยสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของระบบเลือดแล้วเนี่ยช่วยก็คือมีการใช้การในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ดูแลเกี่ยวกับพวกน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บหรือช้ำช้ำในอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้กินคือแบบเขาก็จะใช้กินสูตรนี้กันนะคะแล้วก็ที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่ได้บอกไปก็คือว่าใช้ในเรื่องของการต่อต้านความชราเพราะว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ดีมากเลยแล้วก็ทำให้เซลล์เสื่อมช้าแล้วก็ทำให้เราแลดูอ่อนเยาว์นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม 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 อืม
ค่ะ
ก็คือว่าจะไปช่วยในเรื่องของน้ำตาลที่มีในเลือดด้วยใช่ไหมคะ
น้ำตาลในเลือดด้วยใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วอ่าถามคุณเหมียวหน่อยนะคะว่านอกอ่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยคือ นอกจากจะช่วยในเรื่องของโลหิตแล้วก็ทำให้มีอายุยืนนานต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วหลายๆท่านเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยทำให้รู้สึกว่าผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าระบบหมุนเวียนในโลหิตในร่างกายเนี่ยมันดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างมีผู้ใช้หลายๆท่านเนี่ยคืออย่างถ้าสมมุติว่าเอ่อเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรถูกไหมคะเป็นวัยรุ่นหรือว่าแบบเป็นสาวๆเนี่ยคือที่เขากินกันเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะเห็นคือว่าประมาณสัก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สองสาม อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีคนมาทักเลยว่าเอ้ยหน้าตาสดใสขึ้นดูดีขึ้นเออไปทำอะไรมาอันนั้นสาเหตุก็จะเป็นเพราะว่าพอเลือดลมในร่างกายมันหมุนเวียนได้ดีถูกไหมคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายได้ดีเต็มที่ขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ดีจากภายในสู่ภายนอกมันก็ไม่น่าแปลกใจว่าเอ้ยทำไมมีคนมาทักว่าเฮ้ยหน้าตาแบบดูดีมีราศีสดใสนะอะไรอย่างงี้มันก็ช่วยได้แต่สำหรับแบบผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเช่นว่ามีอาการเริ่มต้นอย่างเช่นว่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เฮ้ยชอบแบบตัวชานะแบบมีอาการชาหรือว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรหน้ามืดบ่อยโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะก็คือว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เขาเขาว่าใช้โนโตแคปซูลเนี่ยก็มีเหมือนกันใช้ในการดูแลสุขภาพควบคู่กับการดูแลรักษาร่างกายอย่างถูกวิธีก็จะทำให้อาการพวกนี้ดีขึ้นได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อืมถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลร่างกายเรียกกันว่าแบบดูแลร่างกายจากระบบพื้นฐานของร่างกายเลยนะคะค่ะ
อืมค่ะ อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสมุนไพรจีนเนี่ยจะมีหลากหลายชนิดมากแต่ว่าในสูตรนี้เนี่ยเราจับสองตัวนี้มาปรุงกันถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรปรุงกันอย่างลงตัวแล้วก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพได้อย่างดีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอยากถามคุณเหมียวว่ามี feedback จากผู้ใช้ยังไงบ้างอะคะมีคนใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ที่เอ่อที่เห็นชัดๆนะคะที่บอกว่าสาวๆเนี่ยก็คือว่ากินเข้าไปคนที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเออหน้าสิ่งแรกที่เห็นเลยคือว่าหน้าตาจะสดใสดูดีมีราศีนะคะหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเอ้ยพอรับประทานควบคู่กับการดูแลร่างกายอย่างถูกวิธีจะเห็นได้ว่าอาการพวกแบบเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดทั้งหลายเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 อืม อืม
แล้วก็อย่างถ้าสมมุติว่าคนที่แบบเหมือนอายุเยอะแล้วแต่ไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยก็แนะนำให้
อืม
กินดูแลเป็นประจำนะคะเพราะว่า
อืมค่ะ
เส้นเลือดอยู่ภายในถูกไหมคะมีปัญหาเราไม่ทราบอ่าแล้วเส้นเลือดก็มีอายุของมันแล้วด้วยการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ยที่แบบเหมือนว่า
อืม อืม ค่ะ
สภาวะแวดล้อมการรับประทานอาหารทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้ ความเสื่อมในร่างกายเกิดได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ก็คือว่า ถ้ารับประทานเข้าไปนะคะมันก็จะช่วยให้แบบเหมือนว่าเอ้ยเรามั่นใจได้ว่าเออเนี่ยเราได้รับสุขภาพเราได้รับการดูแลนะค่ะเพราะว่าอย่างอย่างตัวดิฉันเนี่ยก็คือว่าให้พ่อแม่กินเป็นประจำทุกวันนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คืออายุเยอะแล้วถูกไหมคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยระบบภายในหรืออะไรของเขามีปัญหามายังไงบ้าง
อืม อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ให้รับประทานเป็นประจำนะคะวันละสี่แคปซูลอ่าเพื่อแบบเหมือนว่าจะได้สบายใจว่าเอ้ยเกี่ยวกับพวกระบบเลือดนะไม่มีปัญหานะอืมค่ะ
อืมค่ะ ค่ะอืมแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้ได้กับคนเพศไหนวัยไหนยังไงบ้างคะคุณเหมียว
ก็คือใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีให้ดีนะคะค่ะแล้วก็อย่างเช่นว่าคนที่มีความจำเป็นมากที่จะต้องรับประทานโนโตแคปซูลนะคะก็คือว่าคนที่มีอายุตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะเพราะว่าคือความเสื่อมของร่างกายมันได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกระบบเส้นเลือดและปัจจุบันนี้แนวโน้มเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเด็กลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความจำเป็นอย่างมากตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
สามสิบห้า ไปเนี่ยต้องการจะดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็รับประทานเลยแล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงนะคะ
อืมค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดทั้งหลายนะคะแล้วก็พวกน้ำตาลในเลือดสูงแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะอ่า
อืม อืมค่ะ
คือแบบเหมือนว่าระบบตับมีปัญหา
อืมเพราะว่าตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของระบบตับเหมือน
ใช่นอกค่ะ
คือไปไปล้างของเสียออกจากตับหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็คือว่าช่วยในเรื่องของการแบบดูแลตับนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะเพราะว่าก็อย่างอย่างมีเคสลูกค้าหลายเคสที่แบบว่ารับประทานแอลกอฮอล์เยอะๆอ่าไปหาหมอแบบไปตรวจเอนไซม์ตับสูงนะอะไรอย่างงี้มีเพื่อนแนะนำให้รับประทานโนโตแคปซูลอ่าแล้วตอนหลัง
อืมค่ะ
feedback มาก็เออดีขึ้นนะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าเหมาะกับท่านที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปใช่ไหมคะ
ก็คือว่าจริงๆเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่อยากจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่าเหมาะคนทุกเพศทุกวัยทุกเพศทุกวัยเลยนะแต่คนที่มีความจำเป็นมากก็คือว่าตั้งแต่อายุ
อืมค่ะ อืมค่ะ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปหรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าคนที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับตับอ่าแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าคนที่ต้องการอยากจะแบบดูดีอ่าสดใสดูดีมีราศีไม่โทรมกลัวแก่อย่างนี้ก็เหมาะสมค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม คือว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการดูแลของระบบโลหิตเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากถามคุณเหมียวว่าถ้าเกิดเด็กๆอย่างเป็นน้องๆอย่างเงี้ยสามารถที่จะใช้ได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ สา สามารถรับประทานได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่างวิธีการรับประทานใช่ไหมคะก็คือว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็รับประทานสี่แคปซูลเป็นประจำทุกวันจะรับประทานเช้าสองเย็นสองก็ได้นะคะหรือจะรับประทานทีเดียวสี่แคปซูลก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นวันละสี่แคปซูลเนี่ยก็จะเป็นเคล็ดลับในการดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้วก็ดูดีอยู่เสมอ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่สำหรับน้องๆเนี่ยก็สามารถรับประทานได้เหมือนกันอย่างเช่นว่าถ้าเด็กๆหน่อยก็จะกินวันละแคปซูลหรือสองแคปซูลได้เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คือสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการรับประทานเนี่ยก็คือว่านอกจากว่าจะรับประทานในรูปแบบแคปซูลแล้วเนี่ยก็สามารถชงเป็นเครื่องดื่มได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมตัวตัวนี้ก็สามารถชงเป็นเครื่องดื่มได้อืมค่ะ
ชงเป็นเครื่องดื่มได้เหมือนกันค่ะก็คือว่าแกะสักสองแคปซูลหรือสี่แคปซูลแล้วก็ชงกับน้ำร้อนเป็นเครื่องดื่มสุขภาพได้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูนะคะ
ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ เปิดดูด้านในหน่อยนะคะคุณเหมียว
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นแคปซูลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นอ่านะคะ ถ้าเกิดชงเนี่ยเอ่อใช้กี่แคปซูลคะ
ก็แล้วแต่นะคะก็คือในเริ่มต้นลองกินสักสองแคปซูลดูก่อนอ่าอย่างบางท่านเนี่ยชอบรสชาติแบบนี้เขาก็กินสี่แคปซูลเลยอย่างบางท่านเนี่ยเขาติดชาหรือติดเครื่องดื่มร้อนๆตอนเช้านะคะสมัยก่อนเขาดื่มชากันแล้วพอเขาได้กินโนโตแคปซูลชงกับน้ำร้อนเนี่ยเขาก็บอกว่าอุ๊ยรสชาติดีมากเลยกินแล้วรู้สึกสดชื่นด้วยเขาก็เลยกินแทนชากันไปเลยก็มีเหมือนกัน
อืม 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 อืม
หรืออย่างบางท่านเนี่ยติดกาแฟตอนเช้าแต่ต้องการจะดูแลสุขภาพก็สามารถแกะโนโตแคปซูลสองแคปซูลหรือสี่แคปซูลใส่ในกาแฟชงเป็นก็กลายเป็นกาแฟโสมอ่าบำรุงสุขภาพรสชาติอร่อยนะคะ
อืมค่ะ อืม คือสามารถใช้เป็นเอ่อเป็นเครื่องดื่มดื่มเป็นเครื่องดื่มได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากจะเป็นเครื่องดื่มก็ยังเป็นอาหารได้ด้วยนะคะเพราะอย่างแม่บ้านบางท่านเนี่ยที่ต้องการจะดูแลทุกคนในครอบครัวถูกไหมคะเขาก็เวลาตุ๋นน้ำแกงหรือต้มน้ำแกงอะไรเนี่ยเขาก็แกะเลยสิบแคปซูล
อืมค่ะ อืม
ใส่ลงไป
สามารถใช้ผสมในอาหารได้ด้วยเวลาทำน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะแล้วถามคุณเหมียวหน่อยนะคะว่าวิธีการรับประทานเนี่ยรับประทานได้เอ่อเวลาไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
เวลาไหนก็ได้เลยค่ะ
อืมแต่ว่าถ้าจริงๆถ้าถ้าเป็นช่วงเช้า
ช่วงเช้าจะดีกว่าใช่ค่ะ
จะดีกว่าอืมเดี๋ยวขออนุญาตดมกลิ่นนิดนึงนะคะหอมมากเป็นกลิ่นสมุนไพรโสมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมรสชาติดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับดื่มชา
ใช่ค่ะ
อืม
ก็หลายๆท่านเขาก็เหมือนว่าสมัยก่อนดื่มชาแล้วพอได้มารับลองรับประทานโนโตแคปซูล
อืม
ชงกับน้ำร้อนเขาก็ติดใจเขาก็กินกันอย่างนี้ทุกเช้าค่ะ
อืมเรารู้สึกว่าทานแล้วแบบมันรู้สึกปลอดโปร่งมันแบบสดชื่นอะนะคะ
ค่ะ
อืม แล้วอยากถามคุณเหมียวว่าอ่านอกจากนั้นแล้วนะคะอ่าใช้ใช้รับประทานเป็นแคปซูลแล้วก็ชงดื่มได้ก็สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยเลยท่านไหนที่อยากทานอยากบำรุงสุขภาพได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ได้หมดค่ะ
แล้วอย่างตัวโนโตแคปซูลเนี่ยแตกต่างจากเอ่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ขายอยู่ในท้องตลาดยังไงอะคะ
ค่ะก็คือว่าผลิตภัณฑ์โนโตแคปซูลนะคะเป็นการผสานคุณค่าของสมุนไพรที่มีคุณค่ามากสองชนิด
อืมค่ะ
อ่าก็คือว่าซันชีกับตังเซียมแล้วก็ปรุงในอัตราส่วนที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้เสริมฤทธิ์ในการดูแลร่างกายได้อย่างเต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สูตรนี้เนี่ยก็คือใช้เป็นสูตรบำรุงร่างกายดั้งเดิมของจีนมากว่า
ค่ะ อื มค่ะ
สองพัน ปีแล้วนานแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็วิธีการรับประทานก็สามารถรับประทานได้ทั้งเป็นแบบแคปซูลหรือชงเป็นเครื่องดื่มหรือทำเป็นอาหารรับประทานได้เหมือนกันนะคะแล้วก็
อืม อืม
ทำจากสมุนไพรธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมคือว่าจะแตกต่างจากอ่าผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดคือว่า
ค่ะ
สามารถที่จะรับประทานได้หลายวิธีด้วยอืมค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังได้คัดสรร
หลายรูปแบบด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์มาอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวัตถุดิบก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วก็เป็นการผสานคุณประโยชน์ของสมุนไพรทั้งสองชนิดที่ช่วยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลระบบที่สำคัญของร่างกายสองระบบควบคู่กันไปก็คือหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ตับได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม อืมอืมค่ะ อืมคุณเหมียวคะแล้วอ่าท่านที่เคยใช้ไปแล้วเนี่ยอยากทราบว่า เห็นผลรวดเร็วทันใจไหมคะคือต้องรับประทานกี่แคปซูลกี่กระปุกถึงจะเห็นผลนะคะ
ค่ะ เอ่อการเห็นผลเนี่ยนะคะคือแล้วแต่สุขภาพคนนะคะก็คือว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้ชีวิตหรือดูแลสุขภาพกันมายังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเอ่อการรับประทานไปเนี่ยคืออย่างบางคนที่มีปัญหาเยอะมากก็อาจต้องใช้เวลานานหน่อยแต่อย่างบางท่านเนี่ยที่ร่างกายรับได้เร็วแล้วก็เอ่อแบบเหมือนว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะก็จะเห็นว่าแล้วก็มันอยู่ที่การดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็คือการรับประทานควบคู่กับการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นผลได้เร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แต่สิ่งแรกเลยเนี่ยจะเห็นก็คือว่าจะดูสดใสดูดีมีราศีขึ้นนะคะ
อืมค่ะ จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่การดูแลสุขภาพด้วยควบคู่กันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะท้ายสุดนี้คุณเหมียวมีอะไรที่อาจะฝากไว้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะก็คือเรื่องสุขภาพนะคะเป็นเรื่องรอไม่ได้นะคะป้องกันไว้ดีกว่าแก้เมื่อสายนะคะแล้วก็ระบบเลือดเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของร่างกายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยดูแล
ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจกันตั้งแต่วันนี้นะคะป้องกันไว้ดีกว่าแก้เมื่อสายค่ะ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราได้ความรู้เป็นอย่างมากเลยนะคะในเรื่องของสมุนไพรจีนแล้วก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเหมียวเป็นอย่างมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ call center ของเรานะคะศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด ค่ะหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีด เจ ซี ดอท คอม ค่ะท่านใดนะคะที่สนใจอยากทำธุรกิจกับเราก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้นะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการท้าลองท้ารวยแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ทุกวันทางช่อง INTV ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมรายการของเราค่ะสวัสดีค่ะ